นะคะข้อสิบเอ็ด บอกว่า happiness is having a home and a garden of your own แปลว่าความสุขก็คือการที่มี บ้านและก็สวนสำหรับตัวเอง นะคะหมายถึงแบบว่าบางคนว่าอาจจะต้องการแบบแค่มีบ้านหรือแบบพื้นที่ที่ตัวเองอยู่ได้มีสวนที่แบบว่าให้ไปเดินเล่นให้ไปทำกิจกรรมได้แค่นั้นก็เพียงพอแล้วนะคะตอนนี้อาจจะไม่มีในหนังถ้าถ้าเกิดใครอยากรู้ต้องไปอ่านในหนังสือเอาเอง นะคะ อืมข้อต่อมา It's harder to be happy in a country run by bad people บอกว่าถ้าอยู่ในประเทศที่แบบว่ามีแต่คนไม่ดีเป็นคนควบคุมเมืองนะคะ run run the country by bad people หมายถึงแบบว่าผู้นำอาจจะไม่ดีอย่างนี้ก็บอกว่ามักจะไม่มีความสุขนะมันจะไม่มีความสุขเลยก็บอกจะมีความสุขยากมากในการที่อยู่ในเมืองหรือสถานที่แบบนี้นั่นเอง นะคะ ข้อที่สาม happy is feeling useful to others หมายความว่าความสุข ก็ คือความรู้สึกที่ว่าตัวเองนั้นมีประโยชน์กับใครสักคนหนึ่งก็คือพูดถึงคุณค่าในตัวเองนั่นเองนะคะบางทีเราอาจจะแบบว่า ไม่รู้มีชีวิตอยู่ทำไมแบบว่าเหมือนแบบทำอะไรก็ไม่ได้เรื่องสักอย่างไม่ได้มีคนแบบว่าเอ้ยอันนี้ดีนะไม่ได้รับคำชมเลยอย่างนี้บางทีคนก็จะรู้สึกว่าตัวเองแบบ ไม่ ไม่มีความสุขทำยังไงแบบว่ารู้สึกแบบตัวเองแบบไร้ค่าอย่างนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวประมาณนี้นั่นเอง นะคะ สำหรับใครที่ชอบก็สามารถกดติดตามได้กดไลค์ได้กดแชร์ได้นะคะดีอย่างยิ่งนะคะ อ่ะ แล้วข้อถัดไป แหมจอมันบังหลายอย่างเหลือเกินอยากจะให้มันกว้างกว่านี้จังอยากจะมีสองจอจังเลยอ่ะโอเค ข้อที่สิบสี่ happiness is to love อ่า happiness is to be loved for exactly who you are อ่า people are kinder to a child when ไอ้อันหลังนี่อาจจะไม่เกี่ยวเขาบอกว่า ความสุขก็คือถูกรักด้วยใครสักคนที่รักเราอย่างที่เราเป็น นั่นเอง นะคะหมายถึงว่าเออเราเป็นแบบเนี้ยของเราเนี้ยทุกคนมีคนแบบมีคนชอบมีคนรักไม่ใช่เป็นแบบว่าต้องไปเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อใคร นะก็ถือว่าแบบเป็นเรื่องดีๆ นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นโจร ก็อาจจะไม่ดีเท่าไหร่ถ้ามีคนรัก <laughs> ไม่หรอกมันก็มันก็โอเคต่อให้เป็นเป็นโจรหรือเป็นคนไม่ดีก็ตามเอ่อถ้าเกิดเขารักในสิ่งที่เราเป็นคนนั้นก็จะย่อมได้รับความสุขนั่นเอง แต่มันก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่แบบว่าเหมาะสมกับสังคมทั้งหมดนั่นเองนะคะ ตกลงชวนให้เป็นโจรไม่ใช่นะคะ ข้อที่สิบห้า Happiness come when you feel truly alive ข้อที่สิบห้าความสุขมาเมื่อคุณรู้สึกแบบว่าคุณกำลังมีชีวิตอยู่จริงๆอย่าง ในหนังจะมีช็อตหนึ่งแบบว่าไปอ่าตัวเอกเนี่ยเฮกเตอร์เนี่ยเกือบเกือบจะตายแล้วโดนแบบอ่ากลุ่มแก๊งจับอ่าลักอ่าจับตัวไปด้วยความเข้าใจผิดก็เกือบจะถูกฆ่าหลายที พอรู้สึกแบบว่าตัวเองไม่โดนฆ่าแล้วรู้สึกแบบมีความสุขมากที่ตัวเองยังไม่ตายรู้สึกว่าโอ้ดีใจที่ยังมีชีวิตอยู่ประมาณนี้นั่นเองนะคะ อืมข้อถัดไป ข้อที่ สิบหก Happiness is knowing how to celebrate ความสุขก็คือการ รู้ที่จะเฉลิมฉลอง นะคะอย่างอย่างแบบกลับมาปุ๊บพระเอกพระเอกรอดกลับไปที่หมู่บ้านก็ได้แบบเฉลิมฉลองรู้สึกแบบโอ้ มีมีมีงานฉลองมี happy รู้สึกแบบเขาเรียกอะไรนะอ่า ให้ค่าความสำคัญกับความสุขนั้นๆการเฉลิมฉลองเนี่ยเป็นการที่อ่าให้ความสำคัญกับสิ่งต่างๆนั่นเองการเฉลิมฉลองคือการยินดีกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับสิ่งนั้นๆว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไรก็ตามฉลองที่มีชีวิตอยู่ฉลองที่แบบว่างานประสบความสำเร็จหรือฉลองที่แบบว่าอยู่กับคนอื่นๆนั่นเองนะคะเป็นการแบบ ทำให้ เน้นย้ำถึงสิ่งที่มีอยู่ให้รู้สึกว่ามันมีคุณค่าทำให้เรารู้สึกแบบพึงพอใจในความเป็นไปของชีวิตเราเองประมาณนี้นั่นเองนะคะ ข้อที่สิบเจ็ด Happiness is caring about the happiness of those who love you love หมายถึงว่า ความสุขเนี่ย คือข้างนอกเกิดอะไรขึ้นไม่รู้มีเสียงดังมากเลยนะคะ ความสุข เกิดจาก การความสุขคือการ ใส่ใจความสุขของคนที่เรารัก นั่นเอง นะคะ หมายถึงแบบว่าถ้าเห็นคนที่เรา รักมีความสุขเราก็อาจจะแบบมีความสุขแต่ถ้าเกิดที่คนที่เรารักมีความสุข ทำให้ยังไงก็มีความสุขเราก็รู้สึกมีความสุขไปด้วยนั่นเอง นะคะ ข้อนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องยุ่งยากนะเพราะว่าความสุขของแต่ละคนมันไม่ได้เกิดจาก ไม่เกิดจากตัวเราความสุขของคนอื่นอาจจะเป็นเรื่องอื่นก็ได้บางทีการที่เอาไปผูกกันในขณะเดียวกันก็อาจจะทำให้เกิดความทุกข์ก็เป็นได้นะคะ ข้อถัดไป ข้อสิบแปด Happiness is not attaching too much importance to what other people think ความสุข ไม่ใช่การ ยึดติดกับ สิ่งที่คนอื่นคิดว่าสำคัญมากนักเท่าไหร่หมายถึงว่าว่าสมมติพ่ออยากให้เรียนหมอ นะแม่อยากให้เรียนวิศวะโอ้ถ้าเราเอาความสำคัญตรงนั้นไปยึดติดกับว่าโอ้จะต้องเรียนหมอแต่แม่จะเรียนวิศวะยังไงดีเป็นทุกข์นั่นเองนะทั้งที่แบบตัวเองอาจจะแบบว่าอยากเรียนวาดเขียนอยากเป็นศิลปะอยากเป็น VTuber อย่างนี้การที่เราไม่ยึดติดกับตรงนั้นก็ทำให้เรารู้สึกไม่มีความสุขนั่นเองนะคะ พูดง่ายๆคือตรงนี้ต้องปล่อยวางอะไรบ้างนั่นเองอย่าไป คิดว่าสิ่งที่คนอื่นมองว่าสำคัญเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญสำหรับเราแบบว่าอย่าไปยึดติดกับมันมาก ปล่อยปล่อยไปก็ได้ ถ้าเขาจะไม่มีความสุขกับสิ่งที่มันขัดกับเราเนี่ย บางทีก็จะต้องปล่อยเขาไป เพราะว่าอ่า มันมันเป็นจุดที่ทำให้เราไม่มีความสุขได้ถ้าเกิดเราไปยึดติดกับสิ่งที่เขาต้องการแต่ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการจริงๆเราก็อาจจะเป็นทุกข์เสียแทน เป็นทุกข์แทนเสียเองนะคะประมาณนี้นะอืม ต่อไปอ่า The sun and the sea make everybody happy พระอาทิตย์กับทะเลทำให้ทุกคนรู้สึกมีความสุขอ่าง่ายๆนะไปเที่ยวทะเลเย้ happy เฮฮามานั่นเองนะคะไม่มีอะไรมาก ไปเที่ยวแล้วสนุกไงไปทะเล ทะเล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 อ่ะไม่ใช่ไม่รู้นะโอเคนะ ข้อถัดไปข้อที่ยี่สิบ Happiness is a certain way of seeing things อ่า นี่นี่ข้อนี้ข้อนี้ข้อนี้สวยข้อนี้ดีมาก เพราะว่าความสุขก็คือ อ่า วิธีการมองโลกในแบบหนึ่ง นั่นเองนะหมายถึงการมองโลกในแง่ดีมองให้ทุกอย่างมันเป็นเรื่องดีๆถ้า เราไม่มีความสุขในการมองโลก หรือว่าไม่มีความสุขตลอดเวลานั่นอาจจะเป็นเพราะว่าวิธีการมองโลกของเรานั้นมันเป็นที่แบบว่า ไม่เหมาะสมมันไม่ทำให้เรารู้สึก happy กับตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะแบบว่าทัศนคตินั่นเองประมาณนั้นนะคะ ตอนที่ยี่สิบเอ็ดไปแล้ว Rivalry อ่า Rivalry poisons happiness การแข่งขันทำให้ความสุขเรามันเป็นพิษ มันกลายเป็นเราไม่ต้องมายึดติดต้องชนะถ้าไม่ชนะกูจะรู้สึกล้มเหลวจะรู้สึก fail มันก็กลายเป็นว่าทำให้เรานั้นเอ่อมีความสุขที่มันไม่จริงเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราแพ้เมื่อไหร่ที่เราตามเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกเป็นทุกข์นั่นเองนะคะ ข้อที่ยี่สิบสอง Women care more than men about making others happy ผู้หญิง จะใส่ใจเรื่องที่ทำให้คนอื่นมีความสุขมากกว่าผู้ชาย ก็หมายความว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าแคร์แคร์คนอื่นมากกว่าผู้ชายที่จะไปแคร์คนอื่นพูดง่ายๆคือผู้หญิงเนี่ย sensitive เรื่องอารมณ์และความรู้สึกถ้าบางคนทำอะไรไม่ดีหรือทำอะไรแบบว่า ดู sad ดูแบบอะไรเนี่ยผู้หญิงก็จะรู้สึกได้เร็วแล้วก็มีความกระทบกระเทือนทางจิตใจหรือแบบว่ามีผลกระทบทางจิตใจมากกว่าผู้ชายนั่นเองนะคะ ข้อยี่สิบสามและข้อสุดท้าย Happiness mean making sure that others around you are happy ความสุขก็คือการที่ทำให้มั่นใจได้ว่าคนรอบข้างของคุณเนี่ยมีความสุข จะง่ายๆคือแบบว่าเฮ้ยคุณมีความสุขคนเดียวคนอื่นมีความสุขมันก็เป็นเป็นไปได้ยากลำบากนะถ้าเกิดว่าเออเรามีความสุขแล้วทำให้คนรอบข้างรู้สึกมีความสุขก็เออเป็นสิ่งที่แบบว่าทำให้เรามีความสุขเช่นกันนั่นเองนะคะก็จบไปแล้วนะคะกับ อ่า Hector and the Search for Happiness นะคะเป็นหนังสือแล้วก็มีเป็นหนังด้วยสามารถไปลองหาดูได้นะคะอืม แต่ตอนนี้ฉันมีความสุขไหมก็อาจจะมีบ้างอาจจะไม่มีบ้างนะคะ ตอนนี้ก็ ก่อนที่อาจจะเอาไป add ใหม่มาเล่นใหม่นะคะก็หวังว่าทุกคนคงจะชอบคลิปนี้ถ้าชอบก็กดแชร์กดคอมเมนต์ได้หรือแบบว่ามีอะไรอยากจะแบ่งปันมีอะไรอยากจะเล่าระบายความสุขก็สามารถระบายมาได้นะคะก็อย่าลืมถ้าชอบก็กดไลค์ติดตามนะคะกดคอมเมนต์ได้เป็นกำลังใจนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะกับจินิซัง Kanizaki House นะคะบ๊ายบาย